มาจ้าพี่น้อง มากินข้าวบาดนี้เบิ่งอาหาร <coughs> มาเด้อมาเด้อ ซุปหน่อไม้ ผัดขิงจ้านี่ ผัดขิง ผัดหมูใส่ขิง
มันบ่อยู่ใส่คุก
ส้มผัก
นั่น
แกงเห็ดจ้า แกงเห็ด ผัดขิงมาเด้อมาเด้อ มากินเด้อ กินนำกันจ้า อร่อยไหมครับ อร่อย
เอา
ฝรั่งยังไม่กินเลยฝรั่งอ่ะ
นั่นเห็นบ่นั่งได้หรอบัด
อืม มาเด้อมาเด้อ
โอเค
มามามา มากินนำกันจ้า <coughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาง่าย เอาเปิดพัดลมแหน่ติฮ้อนนะ อาจ้ามา
แห้งอยู่จับเนี่ย
เอาตามนี้